มาให้คุณเสียตัวเล่นแล้วก็ร้องไห้กลับไป <laughs> หรือไม่มาหลอกเงินคุณ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภานะคะอ่าเดือน กุมภากันแล้วนะอ่ะใครที่กำลังรอให้มกราผ่านไป <laughs> เพราะหลายคนเดือนมกรานี่ค่อนข้างจะอึดอัดหนักใจค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะมาเช็คดวงเดือนกุมภาพันธ์กันดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะอ่ะเริ่มที่ราศีแรกนะคะราศีมังกรค่ะคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะวันนี้เหมือนเคยนะคะแม่หมอก้อยใช้ไพ่เทพยากรณ์ในการทำนายค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ เริ่มต้นเปิดไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ใบแรกบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะลองมาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จะพบความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้คือความสำเร็จ completion ก็คือว่าจะพบกับความสำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมังกรนั่นเองมีการแสดงว่าไพ่สองใบนี้จะบอกเราว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสมีความสำเร็จเกิดขึ้นในในดวงชะตานะคะท่านใดที่รองานอยู่ก็จะได้งานท่านใดที่หวังสิ่งใดอยู่ก็จะได้สิ่งนั้นบางคนหวังที่จะต่อวีซ่าจะเดินทางต่างประเทศเกี่ยวกับพาสปอร์ตวีซ่าอะไรต่างๆก็สำเร็จเช่นเดียวกันนะคะอ่าส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็เช่นเดียวกันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอันนี้แม่หมอก้อยเปิดไพ่หมายรวมถึงทุกคนเลยทั้งนักเรียนนักศึกษาหรือทุกคนที่หวังรออะไรบางอย่างในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะมีโอกาสสำเร็จค่ะ
Wow.
มาดูด้านของการงานนะคะการงานสำหรับ ทิศทางนักการลงทุนก่อนนะเจ้าของธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้านักการลงทุนทั้งหลายหุ้นอะไรต่างๆนะคะจะเป็นอย่างไรอ่ะสำหรับเดือนนี้นะคะนักธุรกิจนะคะเป็นเดือนที่นักธุรกิจหรือเจ้าของธุรกิจทุกๆรูปแบบนะเป็นเดือนที่แบบ อ่าเริ่มลงทุนได้แล้วเดือนกุมภาสามารถลงทุนได้สามารถ ขยายกิจการยังได้เลยนะแต่จะเป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นธุรกิจแฟรนไชส์ก็เริ่มทำได้แล้วนะคะแฟรนไชส์แบบเล็กๆน้อยๆนะคะก็สามารถทำได้ลงทุนค้าขายลงทุน อุปกรณ์ออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ก็สามารถลงทุนได้บ้างแล้วแต่เล็กน้อยเรียกว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถจะลงทุนได้นะคะ ส่วนข้าราชการพนักงานประจำสาวออฟฟิศทั้งหลายหนุ่มออฟฟิศทั้งหลายนะคะในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรอ่ะเช่นเดียวกันค่ะในเดือนนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนจะดีหรือจะร้ายนะคะอ่ะเปลี่ยนแปลงแบบว่า ดีขึ้นน่ะพัฒนาอย่างเช่นมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นที่เอ็นดูรักใคร่ของเจ้านายทำให้ คุณเนี่ย มีคุณค่าผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นคุณค่ารวมถึงอาจจะได้ขึ้นเงินเดือนนะโบนัสก็มาหรือแม้แต่การบำเหน็จแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆนะคะซึ่งทำให้คุณรู้สึกมีความสุขในการทำงานมากขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะและถามหาถึงสภาวะความกดดันแน่นอนคนทำงานประจำมีความกดดันนะแต่ว่าสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะไม่กดดันนะเพราะยังมีคนรักคนเอ็นดูไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ยังเอ็นดูเมตตาเราอยู่หรือเขาเรียกว่าเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปในเรื่องของคนว่างงานนะที่แม่หมอก้อยบอกไปตอนแรกแล้วว่าคนว่างงานก็มีโอกาสจะจะได้งานเหมือนกันนะคะไม่ว่าใครที่รออะไรอยู่สำหรับมาราศีมังกรในเดือนกุมภาก็จะสำเร็จค่ะการเงินเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาชาวราศีมังกรค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวค่ะเริ่มหมุนได้เริ่มมีเงินเข้ามาบ้างแล้วแล้วก็เป็นเดือนที่คุณเนี่ยทำงานเก่งพอทำงานเก่งรายได้คุณหาได้มากกว่าหนึ่งทางเพราะฉะนั้นเดือนกุมภาเนี่ยคุณเนี่ยได้รายได้แบบสองทางอ่าท่านไหนที่ยังหนึ่งทางอยู่ไปเตรียมตัวนะคะให้หารายได้สองทางได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดวงการเงินเนี่ยค่อนข้างดีค่ะอ่าแล้วก็เกณฑ์โชคลาภล่ะอ่าถ้าดวงการเงินค่อนข้างดีอ่ะอ่ะระวังนิดนึงนะระวังนิดนึงเรื่องดวงการเงินชาวราศีมังกรนะก็คือระวังถูกหลอกระวังถูกแบบว่าเชื่อคนง่ายอะค่ะระวังแบบการที่เราเชื่อคนง่ายให้คนชักอาจจะมีคนชักชวนเราไปลงทุนหรือ call center ที่ออกในข่าวตอนนี้ใครได้ดูกันบ้างช่วงนี้ call center ระบาดเนาะพวกมิตรอ่ามิจฉาชีพ <laughs> พวกเป็นมิตรมิจฉาชีพนะระบาดเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยค่ะอยู่ในช่วงที่แบบเอ่อเรื่องการเงินน่ะให้ระวังโดนหลอกโดนโกงหรือโดนไปร่วมลงทุนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อย่างเงี้ยคือมีเกณฑ์ถูกหลอกด้านการเงินเพราะฉะนั้นการลงทุนใดๆเป็นความเสี่ยง ดูให้ดีนะคะอ่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ ขอเปิดไพ่เพิ่มนะโชคลาภ ดวงโชคลาภมีเล็กน้อยค่ะสำหรับ ราศีมังกร ดวงโชคลาภมีเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า ได้มาก็ออกไป <laughs> ก็คือได้มาแล้วออกไปเลยค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ เวลา ได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ ดวงความรักนะคะ วันนี้แม่หมอก้อยใส่ลายนี้นะ <laughs> ลายเสือ นะคะ ใส่เสื้อใส่อะไรลายเสือหน่อยให้เข้ากับปีเสือหน่อยนะคะ เพราะคลิปที่แล้วเป็นชุดแขกมาเต็ม <laughs> เดี๋ยวจะชุดแขกมาเต็มได้อีก <laughs> เดี๋ยวรอติดตามนะคะ อ่ะ คราวนี้เรื่องของความรักค่ะ เรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เรื่องของความรักเนี่ย คุณเนี่ยค่ะ จะได้เจอแบบว่า คือหลั่นล้า ตื่นเต้นสนุกสนานในเดือนกุมภาพันธ์ แน่นอนว่าเป็นเดือนของความรัก พอเป็นเดือนแห่งความรักเนี่ย คุณจะมีเดท คุณจะได้นัดเดทกับหนุ่มๆหรือสาวๆ อ่า อาจจะเจอกันใน ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย หรือเดี๋ยวนี้ไม่มีเพื่อนติดต่อให้หรอก ส่วนใหญ่ก็จะนัดเดทกันทางไลน์ ทางออนไลน์มากกว่าเนาะ ก็คือเดือนนี้เป็นเดือนของความแฮปปี้ อ่า ความรัก เรียกว่าเป็นของคนโสดดีกว่าเนาะ เพราะถ้าคนมีคู่เนี่ยอย่าไปทำนะ ไม่เอา <laughs> นะคะ ไม่ดี อ่า สำหรับคนโสดแล้วกันนะ จะมีการนัดเดทกันเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ อ่า ผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นจะเป็นที่พึงพอใจของคุณหรือเปล่า อ่า เป็นที่พึงพอใจของคุณ แต่คุณนั่นแหละไม่เป็นที่พึงพอใจของเขานะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้ามีการนัดเดทกันอ่ะ คุณต้องเตรียมตัวให้ดีนะ คุณอย่าไปแบบเซ่อเซ่อซ่าซ่านะ แบบปอนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องแบบดูดีนะคะ เพราะว่าคู่เดทของคุณเนี่ยเขาเหมือนแบบค่อนข้างจะเนียบซะเหลือเกินเนาะ อ่ะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว ท่านที่มีแฟนแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่มีแฟนแล้วเนี่ยค่ะ เดือนนี้ค่ะ คุณต้องคอยดูแลแฟนของคุณ เพราะว่าตัวแฟนของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่เหมือน เหน็ดเหนื่อย แบบเหน็ดเหนื่อย เครียด วิตกกังวล หรือถึงขั้นแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ หรืออาจจะถึงขั้นแบบ อยากตายละ ซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลแฟนของคุณให้ดีๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังปัญหาของเรื่องรักสามเศร้าจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะถูกจับได้นะว่ามีกิ๊ก เออ เดี๋ยวนี้เขาเรียกกิ๊กอยู่หรือเปล่า <laughs> อ่า นั่นแหละ ระวังนะคะว่าคุณจะถูกจับได้ พอคุณถูกจับได้ว่ามีกิ๊ก แฟนคุณจะอกหักแบบว่าเลือดตาแทบกระเด็นกินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นซึมเศร้ากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นรู้ตัวแล้วก็อย่า อย่าทำอะไรที่แบบ แอบไว้ <laughs> ซ่อนไว้นะคะ ไม่ดีไม่ดีค่ะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายไปง้อแฟน แล้วก็ไปดึงความรักของตัวเองกลับคืนมานะคะ อืม ส่วนท่านที่มีครอบครัวเนาะ คนที่มีครอบครัว บุตรหลาน เอ่ คนในบริวารอ่าอะไรอย่างเงี้ยดวงบริวารดวงเรื่องของครอบครัวอ่ะ คน คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะให้ระวังปัญหารักสามเศร้าเหมือนกันน่ากลัวอยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดือนนี้ค่ะมันเป็นความแบบ คุณการเงินคุณค่อนข้างโอเคไงหมุนเวียนได้คุณก็เลยมีกระจายจะออกไปหลั่นล้านิดนึงหรืออาจจะไปพบเจอกับใครที่ ทำให้คุณหลงรักหรือชอบนะคะเพราะฉะนั้นสิบสี่กุมภาพันธ์ <laughs> รู้อยู่แล้วว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของความรักอาจจะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในสภาพของคนที่มีแฟนแล้วหรือคนที่มีครอบครัวแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ นะโมนะโมเข้าไว้ <laughs> หรือเขาจะต้องทำยังไงหายใจเข้าหายใจออกใจเย็นๆคิดก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าคุณสิ่งที่คุณไปเจอหรือสิ่งที่คุณจะจับมาเป็นกิ๊กหรือคนที่เป็นกิ๊กกันน่ะเขาอาจจะเข้ามาหลอกคุณก็ได้อ่ามาให้คุณเสียตัวเล่นแล้วก็ร้องไห้กลับไป <laughs> หรือไม่มาหลอกเงินคุณเพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามีเกณฑ์ถูกหลอกเรื่องการเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า กำลังเกิดเรื่องมือที่สามหรือซ่อนใครเอาไว้ไม่สู้ดีค่ะเพราะเขาไม่ได้จริงใจกับเรานะคะเขาหวังผลประโยชน์นั่นเองค่ะอ่าต้องต้องแบบต้องเข้าใจนะว่าสถานการณ์ในในในช่วงนี้ค่ะ มันหลายอย่างเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามามันมากหน้าหลายตาอย่าหลงเพียงแค่ใบหน้าอย่าหลงไปเพียงแค่หน้าตาต้องไตร่ตรองให้ดีว่าแท้จริงแล้วเขาเข้ามาหาเราเพื่อทำลายครอบครัวเราหรือเปล่าเพื่อมาหลอกเงินเราหรือเปล่าเพื่อมา เอาตัวเราไปเล่นๆ <laughs> หรือเราจะเล่นกับเขาอ่าแล้วแต่นะคะ <laughs> แล้วแต่ค่ะ อ่าดวงด้านสุขภาพในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินเสียทรัพย์ในเรื่องของสุขภาพค่ะไม่ค่อยสู้ดีนักนะให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่ แบบ ฉับพลันน่ะที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดอะค่ะรวมไปถึงให้ระวังเรื่องของโรคโควิดที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดแต่มันก็ เสี่ยงมีโอกาสได้เพราะว่ามันมีเกณฑ์ทั้งแบบว่าจ่ายเงินออกและรับออกและรับเข้าอ่าใครที่ทำประกันโควิดไว้อ่าคุณก็ถ้าคุณเป็นคุณก็มีสิทธิ์รับมีสิทธิ์ได้ <laughs> นะคะแต่มันจะคุ้มกันหรือเปล่าก็คิดดูให้ดีเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพยังไว้วางใจไม่ได้ค่ะแล้วถ้านอกเหนือจากเรื่องของโควิดมีอะไรบ้างก็จะเกี่ยวกับ ฝ่าเท้านะฝ่าเท้าในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของฝ่าเท้าเออเคล็ดขัดยอกหรือว่านิ้วฝ่าเท้าหรือเอ่อมีอะไรอะเป็นโรคอะไรอะที่มันชาๆที่เท้าอะไรพวกนี้ค่ะก็พยายามออกกำลังกายนะคะอ่าแล้วก็ศัตรูดวงศัตรูนิดนึงศัตรูในเดือนกุมภาของชาวราศีมังกรค่อนข้างจะเงียบค่ะอ่าเงียบก็คือไม่ยุ่ง เพราะศัตรูของคุณขอเอาตัวเองรอดก่อนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเดือนนี้คุณน่ะไม่ยุ่งกับใครด้วย แล้วก็ศัตรูเนี่ย อ่า ยังไม่พร้อมจะต่อสู้ค่ะ <laughs> ต้องสู้กับตัวเองก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ดวงของการ อ่า แม่หมอก็จะแนะนำในเดือนกุมภานี้ของชาวราศีมังกรจะทำบุญแบบไหนนะ เคล็ดลับแบบไหน อ่า แต่แม่หมอก็ต้องออกตัวก่อนว่า อ่า แม่หมอก็จะไม่ค่อยเก่งเรื่องของสายทางศาสตร์จีนนะคะ จะเป็นศาสตร์ของฮินดูมากกว่าสาย อาจจะเป็นสายเทพ สายฮินดู สายอินเดียอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า แต่ว่าศาสตร์ อ่า องค์เทพเจ้าของจีนน่ะ แม่หมอก็จะไม่ถนัด แต่เรื่องดูฮวงจุ้ย ดูสถานที่อะไรแบบนี้ แม่หมอก็ดูได้นะคะ แต่จะบอกก่อนว่าเรื่องของเทพเจ้าทางฝั่งของคนจีนหรือสายจีน แม่หมอก็จะไม่ถนัดนะ อ่า ก็มาดูในทางของแม่หมอดีกว่าเนาะ มันก็ อ่า เอาเป็นศาสตร์ของแม่หมอแล้วกัน อืม เรื่องของการเคล็ดลับในการทำบุญเดือนกุมภาพันธ์นี้เพื่อให้เราเนี่ย อ่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ อ่า พระแม่คงคาค่ะ พระแม่คงคานะคะ อ่า บูชาพระแม่คงคา ที่ไหนมีพระแม่คงคาหายาก <laughs> หรือใครหาง่ายก็ไป ไป อ่า ไปบู ไปขอพร ไปกราบไหว้ท่านนะคะ แต่ถ้าท่านใดไปไม่ได้ พระแม่คงคาหมายถึงอะไรคะ หมายถึงสายน้ำหรือน้ำนะคะ อ่า ให้เราเนี่ยขอขมาต่อน้ำนะคะ น้ำตรงไหนก็ได้ที่มีน้ำ น้ำสะอาดน้ำในบ้านคุณก็ได้ ล้างหน้า แล้วก็ข้าพเจ้าขอขมาพระแม่คงคา หากข้าพเจ้าได้ทำกระทำการผิดใดๆ ก็ขอให้พระแม่คงคาให้อภัย แล้วก็ขอให้เดือนนี้ข้าพเจ้ามีความอุดมสมบูรณ์ ใช้ชีวิตอย่างไหลลื่นเหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยไหลย้อนกลับนะคะ อ่ะ ก็ว่ากันไป สูตรใครสูตรมันพูดเลย แต่ว่าให้บูชาพระแม่คงคา ถ้าพระแม่คงคา อ่า ไม่ ถ้าไม่มีพระแม่คงคาก็คือบูชาน้ำนั่นเอง จะเป็นน้ำพระพุทธมนต์ก็ได้นะคะ อ่า น้ำพระพุทธมนต์หรือน้ำมนต์อะไรพวกนี้ให้เกี่ยวกับน้ำเนาะ อ่า ท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก้อยนะคะ แม่หมอก้อยทิ้งคอนแทคไว้แล้วด้านล่างนะคะ ตอนนี้ลดราคานะ จาก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ราคาของแม่หมอก้อยชัดเจนนะคะ ก็คือมันยุคโควิด เราก็เข้าใจเราต้องช่วยเหลือกันเนาะ แต่ศาสตร์ถามว่าหลายคนถามแม่หมอว่าแม่หมอใช้ศาสตร์ไหน แม่หมอใช้สองศาสตร์ก็คือศาสตร์เฉพาะของตัวเอง ศาสตร์เฉพาะของตัวเองก็เหมือนศาสตร์คล้ายๆศาสตร์ของ อ่า พราหมณ์อะค่ะ เป็น เป็นเกี่ยวกับใช้ ใช้ตารางของพราหมณ์อะค่ะ แล้วก็อีกตัวก็เป็นศาสตร์ตัวเลขนะคะ ก็คือสามารถดูได้หมด เบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ เจ้าที่เจ้าทางดูได้ ถามกันได้ เรื่องจิตวิญญาณถามได้ถนัดมาก <laughs> แต่เรื่องแก้ของเนี่ย แนะนำได้บอกได้ว่าคนนั้นดีโดนคนนี้โดน คนนั้นโดนหรือเปล่าใครทำสามารถบอกได้หมดแต่ไม่ไม่สามารถไปแก้ให้ได้นะคะ <laughs> ช่วงโควิดค่ะไม่ไม่รับแก้ค่ะ <laughs> นะคะอ่ะถ้าไหนที่สนใจนะคะก็อยู่ข้างล่างแล้วนะลองลอง มาคุยกันได้ก่อนนะคะอ่ะแม่หมอก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของคนโดนของอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เข้ามาเยอะมากแล้วก็สอบถามกันเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูกันว่าว่ามันจะสนุกหรือมันจะน่ากลัว <laughs> แต่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ <laughs> อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ที่สำคัญจะได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะใครยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างพูดคุยกันนะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ